ก็สวัสดีคนกันด้วยนะครับ อยู่กับช่อง Chin Vigo เองเนาะผมทุกคนมาที่มีชื่อว่า Murder Mystery ทู กันอีกเช่นเคยนั่นเองเนาะเออไป คนอื่นเราก็จะมาหลบก่อนเลยเนาะ จะได้ไม่ต้องโดนฆ่าเป็นคนแรกไงเออเราต้อง แอบดูก่อนว่าใครที่ถือมีดเออ รู้สึกว่าเหมือนฆาตกรเขาจะไม่ฆ่ากันเลยนะ เหมือนเก็บเหรียญกันอย่างเดียวเลยอะ <laughs> เก็บเหรียญกันอย่างเดียวตลอด ส่วนมากคือคือคือเขาจะแบบเก็บเหรียญกันอย่างเดียวเลยเออ งั้นเราจะเก็บเหรียญไปก่อนก็ได้ งั้นออกไปเลยแล้วกัน ไหนก็ไหนละ ออกไปเลย พี่ไม่ได้เป็นเนาะพี่ไม่ได้เป็นฆาตกรเฮ้ย ทำไมฆาตกรต้องมาฆ่าฉันคนแรกด้วย ใช่ไหมครับมาเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับเราก็ได้เป็น sheriff มันเองเนาะเออไป โอเคได้ยินเสียงฆ่ากันแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมขอถือปืนไปก่อนเลย ฆาตกรเคยนี่ ไม่โดนอ่ะ ไม่โดนอ่ะ เฮ้ย ไม่โดนได้ไงอ่ะ นี่ก็ โอ้นี่โดนไปเรียบร้อย ว้าวขอบคุณมากๆเลยนะที่ช่วยฉันน่ะฉันรอดและฉันได้ เอ็กซ์ พี เยอะมากเลย โอ้ยครับคุณผู้ชมได้เป็นฆาตกรครับ โคตรโชคดีเลยครับตายครับเราได้เป็น innocent ตอนที่สองได้เป็น sheriff ตอนที่สามก็ได้เป็นฆาตกรนั่นเองโอเค เข้าไปหลบก่อนเลยนะครับวันนี้ผมใช้เป็น perk วิ่งเร็วเนาะหรือใช้ perk haste นั่นแหละเออ ตืบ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  ผมว่าขอฆ่าไอ้คนนี้ก่อนเลยคนแรก ตอนนี้คือขอแอบตรงนี้ก่อนเออแล้วค่อยแบบเอ้ยเนี่ย มันยังไม่รู้ตัวมันยังไม่รู้ตัว แต่แต่แต่เชอรี่รู้ตัวแล้วอุ้ย ไม่โดนอ่ะ นี่นะครับคุณผู้ชมเราก็กด ตรงนี้ อุ้ยนี่นะครับผมก็ปาโดนนะครับ <laughs> โอเค
เช็ดทีวี
เฮ้ย ตอนตอนนี้ผมต้องดูก่อนนะครับว่าจะมีคนมาเก็บปืนหรือเปล่า แต่ตอนนี้ขอฟาร์มเหรียญไปด้วย ขอฟาร์มเหรียญไปด้วยแล้วกัน ขอเข้าไปหลบขอเข้าไปหลบอุ้ย เกือบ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  เกือบเกือบตายเมื่อกี้เกือบตาย เกือบตายแบบแบบไม่รู้ตัว โอเค ไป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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จูก่อนจูก่อน ไม่โดนอ่ะปาไม่โดน ปาปาไงก็ปาไม่โดนตัวตัวมันก็เล็กไปนะประเด็นคือตัวตัวเล็กมันก็ยิ่งอันนี้ยาก เฮ้ยไม่โดนเลยว่ะ โอ้โหไม่โดนอ่ะทำไงก็ไม่โดน ไหนๆก็ไหนละมาจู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 ก่อนจูก่อน เอ๊ะมันอยู่ไหนอ่ะ อ้าว ไม่ไม่ ไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอแล้วแล้วแล้วหายไปไหนอะเฮ้ย กลัวนะเว้ย อ้าวอยู่นู่นเหรออยู่นู่นเหรออุ้ย ตัวมันเล็กอะมันฆ่ายาก ตัวเล็กมันฆ่ายาก แล้วใครมันจะชนะได้ล่ะปะโท ทุกคนเลือกแบบเฮาเอ้ยไม่เอาแบบเฮาเราเราเราจะเอาไบโอแลบ แบบเฮามันแบบมันแคบเกินไปเออเอาไบโอแลบดีกว่า แล้วก็มาเล่นเซิร์ฟคนน้อยเนอะเออเพราะจะได้เป็นหลายๆอย่างมากขึ้น ใช่ innocent ครับ innocent ตลอดสีเขียวตลอดเลยอ่ะ ผมผมเจอ sheriff นะครับเป็นไอตัวไอตัวเล็กนะครับเป็น sheriff sheriff น่าจะยังอยู่เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงฆ่ากันหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจอ่ะ คนที่เป็นฆาตกรแน่เลย แย่แล้ว เร็ว ยิงไอโคอาล่าเร็ว ลองยิงดูยิงดูยิงดูเร็วเร็วเร็วจะได้เก็บปืนจะได้เก็บปืนจะได้เก็บปืน โอ้ อยากเก็บปืนน่ะ เออแต่อย่างน้อยก็ยังชนะเออก็ยังดี ทุกคนเอาแบบเออเอาแบบดีกว่าเออแบบเออแบบนี้เป็นแบบที่แบบกว้างก็กว้างอยู่นะเออก็น่าจะได้อยู่ อะไรครับคุณผมแดง <laughs> คุณผมแดง innocent ใช่ innocent สองรอบมานะ ไม่ใช่ดิก็สองประมาณสองรอบสามรอบได้แล้วที่ได้เป็น innocent เนี่ย ระหว่างนี้ก็เก็บเหรียญไปก่อนครับเก็บเหรียญยาวๆครับผม เก็บเหรียญยาวๆเฮ้ย ผมเจอปืนผมเจอปืนเออ เออ ผมรับไม่ได้เลยอ่ะ แล้วก็มีทำแบบเออมาทำแบบยังไงวะเออช่างมันเถอะช่างมันช่างมันช่างมัน แต่เมื่อกี้ก็เก็บปืนนะ เก็บจะได้ยิงมันแล้วเนี่ยแต่มันก็เออนั่นแหละเหมือนมันกระโดดแล้วมันก็ฆ่าเลยอ่ะผมขอใช้เป็น perk sprint แล้วกันเนาะตานี้ถ้าเกิดได้เป็นฆาตกรนะก็จะใช้ perk sprint เออเพราะว่าเอออยากใช้ไง ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน ขึ้นมาเตรียมพร้อมเนี่ยเออ โอเคเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม Innocent ขอบอกผู้ชมก่อนเลยนะอันนี้เป็นเซิร์ฟคนน้อยนะไม่ใช่เซิร์ฟ วี ไอ พี ไม่แต่อย่างใด มาเก็บเหรียญครับ เก็บเหรียญให้ได้สามพัน เฮ้ยอย่า อย่ายิงเอานะ อุ้ย ตกใจ ไอ้นี่เป็นอีกแล้วเหรอสองรอบมันที่ได้เป็นอ่ะสองรอบติดเลยนะฆาตกรอ่ะงั้นอ่ะ โคตรบ่อยอ่ะโคตรโชคดีเกิน โอเคบอกไปแล้วก็เหลือ ก็เหลือแต่แค่เอาโอเค ทีนี้ก็หนึ่งหนึ่งกับน้อง เอฟ ซี แทน เหลือสองคนแล้วกับกับ เอฟ ซี หนึ่งคนเนาะเออ เอาแมปแมนชั่นสองละกัน ส่วนตัวพี่อยากเลือกส่วนตัวพี่อยากเลือกแมนชั่นสอง ตอนนี้เป็นเซิร์ฟ วี ไอ พี ที่แบบ <laughs> ฟาร์มเหรียญได้เออจริงๆก็ไม่ใช่เซิร์ฟ วี ไอ พี หรอกแต่ว่า ก็นั่นแหละมันเป็นเซิร์ฟคนน้อยสักพักคนเข้ามาเยอะแน่นอนแบบ สักพักเข้ามา จนจนเซิร์ฟเต็มได้ภายในภายในเวลาไม่กี่นาที โอเคเลยครับคุณผู้ชมได้เป็นฆาตกรครับผม หาน้องเขาก่อนหาน้องเขาก่อน มีคนมาใหม่นะ โอเค โอเคผมก็จะเก็บเหรียญก่อนนะครับแต่ว่าผมโอ้ยพี่น้องผม น้องเขายิงแล้วว่ะ น้อง น้องเขาอยากเริ่มแล้วว่ะ อืมทำไมมันไม่เร็วเลยอ่ะ มันไม่เร็ว อุ้ย ไม่โดน โอ้โห อืมอืม perk sprint คงไม่ได้ช่วยเลยตอนนี้ โอ้โห อุ้ยอุ้ย เกือบละ เอา ก็สำหรับคลิปนี้ครับเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ